ครับก็รักเธอประเทศไทย จริงๆ ตัวผมเองก็เป็นหนึ่งในนักแสดงวายครับถือเป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยที่ส่งออกไปทั่วโลก จริงๆก็อยากจะเชิญชวนครับแฟนๆทั้งต่างประเทศในประเทศหรือว่าใครก็ตามมาเที่ยวประเทศไทยเยอะหรือว่าอุดหนุนสินค้าไทยเยอะๆครับ
รู้สึกไงบ้างที่ที่นี้เหมือนเหมือนจะเป็นแลนด์มาร์คเวลาชาวต่างชาติมาเที่ยวอะไรเงี้ย
ใช่จริงๆแล้วแม้แต่ตัวผมเองครับแม้แต่การเปิดแบรนด์หรือว่าเปิดกิจกรรมต่างๆก็เลือก Siam Center เป็นสถานที่แรกในการนำเสนอผลงานครับเพราะว่ามองว่าที่นี่เป็นจุดเรียกว่าเป็นศูนย์กลางของประเทศจริงๆต่างชาติพูดออกไปสยามน่าจะเป็นที่แรกๆที่ต่างชาตินึกถึงก็เลยรู้สึกว่าแม้แต่ตัวผมเองครับก็นึกถึง Siam Center เป็นที่แรกในการจัดงานเหมือนกัน
ส่วนเรามาเที่ยวที่นี่บ่อยไหม
โอ้ผมว่าบ่อยครับเพราะที่นี่ถือว่าเป็นแหล่งเดียวแล้วมาแล้วครบมีครบทุกอย่างครบทุกอย่างในที่นี่
ชอบโซนไหนเป็นพิเศษไหม
Siam Center แน่นอนครับทุกคนเพราะว่าที่นี่มีทั้งสินค้านะครับทั้งแบรนด์ไทยต่างประเทศรวมถึงสินค้าอาหารไทยหรือว่าต่างๆก็ครบที่นี่ครับ
ถ้าสมมติว่าเราแนะนำให้คนต่างประเทศหรือว่าเพื่อนๆทั่วโลกอะไรเงี้ยมาเที่ยวจะแนะนำเขายังไงบ้าง
สิ่งที่แนะนำเหรอครับผมว่าสิ่งแรกคืออาหารไทยครับผมว่าหลายๆท่านคงตกหลุมรักประเทศไทยด้วยอาหารไทยเป็นสิ่งแรกต่อมาคือวัฒนธรรมไทยผมว่ามีหลายอย่างที่เป็นอัตลักษณ์ของความเป็นไทยที่คิดว่าต่างชาติน่าจะชอบแล้วก็ซื้อกลับเป็นของฝากได้ง่ายครับ
มีเมมีเมนูไหนที่อยากจะแนะนำ
เมนูแนะนำเหรอผมว่านี่เลยเมนูนี้มีความว่าไทยอยู่ผัดไทยเพราะว่าผัดไทยเป็นเมนูที่อร่อยครับแล้วก็ผมกินบ่อยมากแล้วก็จริงๆผมทำเป็นด้วยรู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูที่คิดว่าถ้าซื้อกลับไปได้ก็ซื้อกลับไปได้ครับผัดไทย
เออ อ่าถ้านึกถึงประเทศไทยต้องนึกถึงอะไร
นึกถึงประเทศไทยผมว่านึกถึงความรอยยิ้มครับผมว่าคนไทยคนไทยเป็นคนที่ friendly แล้วก็มีรอยยิ้มเสมอมาคิดว่าต่างชาติมาถึงน่าจะเจอความ friendly ของคนไทยมากที่สุด
และและถ้าจะไปเที่ยวต้องไปเที่ยวที่ไหนครับประเทศไทย
เที่ยวที่ไหนอีกเหรอโอเค Siam Center แน่นอนครับทุกคน
เออ เออ
งั้นฝากกิจกรรมดีๆแบบนี้หน่อยค่ะ
ครับผมฝากกิจกรรมดีๆด้วยครับรักเธอประเทศไทยนะครับทุกคนก็ที่นี่นะครับมหานครแห่งความสร้างสรรค์นะครับก็มากันได้ครับ Siam Center ครับทุกคน
อ่ะจากนักนักแสดงสู่นักร้อง
นักแสดงสู่นักร้องเช่นเคยครับช่วงนี้ก็โปรโมทเพลงกันอย่างรัวๆครับเป็นเธอนั้น Only You ครับเหมือนกันเราก็มาเปิดเพจคอนที่นี่เหมือนกันบอกแล้วเป็นมหานครแห่งการสร้างสรรค์
เป็นไงคะพอเปลี่ยนบทบาทมา
เออมันยากไหมอ่ะ
ผมว่ามีความยากในตัวในใน part ของนักร้องครับว่าในใน part ศิลปินใน part นักแสดงละกันเราเราเสนอตัวละครเนี่ยฮะในฐานะตัวละครเนาะแต่พอเป็นศิลปินเราต้องเสนอให้คนรักในฐานะศิลปินในความเป็นตัวตัวเองในความเป็นสิ่งที่อยากเสนอว่ามันมีความยากที่ต่างกันออกไปอีกเหมือนกัน
แล้วส่วนเออชอบอันไหนมากกว่ากัน
อันไหน เอ อ
ชอบอันไหนเหรอคือพูดอย่างนี้ดูแบบรักนักไอ้จริงส่วนตัวผมชอบนักแสดงที่สุดอยู่แล้วว่าผมรู้สึกว่ามันมันได้ท่องเที่ยวได้ใช้ชีวิตหรือว่าได้การได้เป็นตัวละครสักตัวเหมือนการได้ใช้ชีวิตในแบบที่เราไม่เคยได้ใช้มันเป็นสิ่งที่สนุกแต่ว่าใน part ศิลปินก็เป็นหนึ่ง part ที่ผมว่าตั้งแต่เริ่มเข้าวงการมาก็เป็นหนึ่งงานที่ต้อง entertainment ตลอดเวลาก็เป็นหนึ่ง skill ที่ต้องฝึกฝนตลอดเวลาเหมือนกัน
อ่ะพอปล่อยออกมาแล้วมีแบบแผนที่จะทำอีกไหม
เออ
โอ้เลยเหรอครับ
เออ
มีแน่มีแน่นอนครับว่า ล่าสุดก็เพิ่งอัด live session ไปก็มีศิลปินแบบที่เราสนใจหลายๆท่านที่แบบชวนมาแล้วก็รู้สึกว่ามีไฟเพิ่มมากขึ้นเห็นเห็นความสว่างไสวในวงการ T-Pop มากขึ้นรู้สึกว่าในอนาคตอยากจะร่วมมือกับศิลปินหลายท่านมากขึ้น
มีแนวโน้มจะออกเป็นอัลบั้มไหมสิบสองเพลงเลยทีเดียว
รัว
ปังปัง
จริงๆจริงๆตัวตัวนี้ผมตั้งใจให้เป็นอัลบั้มครับหมายถึงว่าผมตั้งใจให้ให้ชื่อเพลงเนี่ยรวมถึงเรื่องราวมันสมมติชื่อเพลงตั้งว่าเป็นเธอนั้นอยากให้มันต่อจนจบอัลบั้มและเป็นหนึ่ง keyword ที่บอกทุกคนได้
อืม
เป็นหนึ่งอัลบั้มตรงนี้ครับก็ฝากทุกคนด้วยครับคิดว่าผมใช้เวลาสักหนึ่งปีถึงสองปีในการให้จบอัลบั้มนี้แต่ว่าจะทำให้ได้
ๆก็คือตอนนี้ก็คือทำไปเรื่อยๆเลย
ทำไปเรื่อยๆใช่
คิดว่าทั้งทั้งอัลบั้มสิบสองเพลงเราจะมีครบรสไหมคะ
ผมว่าครบรสครับเพราะว่าผมตั้งใจจะเป็นหนึ่งอัลบั้มที่เล่าเรื่องราวความรักของตัวละครที่เราสร้างขึ้นมาอยากเล่าอยากเล่าเรื่องราวนี้ให้มันจบตั้งแต่วันที่เขาแอบรักกันสารภาพรักหรืออยากให้ทุกคนเห็นจุดจบของตัวละครนี้ว่าเป็นยังไง
เวลา
ไม่ว่าจะผ่าน เอ็ม วี หรือผ่านบทเพลงก็อยากให้มันจบตรงนี้
เวลาเราทำเพลงเราปรึกษาใครบ้างไหมแบบว่ารุ่นพี่หรือเพื่อนๆนักแสดงหรืออะไรอย่างเงี้ยมีไหม
เออ
ในในช่วงแรกผมปรึกษาทุกคนเลยเจอเจอใครอย่างเงี้ยบางทีไม่มีแค่ demo แรกๆที่อัดเล่นๆในโทรศัพท์ก็แอบเปิดให้เพื่อนให้เพื่อนฟังว่าเป็นไงบ้างชอบไหมอะไรเงี้ยแต่แรกๆก็จะไม่มีคนเห็นด้วยเท่าไหร่อะไรเงี้ยจนแบบต้องต้องเป็นรูปเป็นร่างระดับหนึ่งเหมือนกันถึงจะมีคนเริ่มเห็นด้วยเลย
อ่า แล้วมูเตล่ะเออมูเตหรือเปล่า
สุดๆเหมือนกันเรียกว่าเจอตรงไหนไหว้ตรงนั้นเรียกว่าไม่ได้ด้วยเล่ห์ต้องได้ด้วยกล <laughs> แต่เราเชื่อเลยว่าหนึ่งสิ่งที่ที่ช่วยเราคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับให้เราได้มีคนพบเห็นได้อีกมากขึ้น
อ่า
แบบนี้ต้องไปเตรียมแก้บนเลยไหมแต่ละที่
เออ
มีอยู่ครับมี list อยู่ผมจด list ในโน้ตไว้เป็น
อ่า
list ไว้ว่าต้องไปแก้ที่ไหนบ้าง <laughs> ถ้ามันถึงเป้าหมาย
อ่าอ่าก็
เป้าหมายเราคืออะไร
เออ
เท่าไหร่
อย่างแรกก็น่าจะ
ห้าสิบล้านวิว
ห้าสิบล้านวิวเลยเหรอ
ได้นะ
สาธุครับเดี๋ยวน้อยถึงล้านวิวก็น่าจะ happy แล้ว
อ่า
อ่ะงั้นอัปเดตผลงานตอนนี้หน่อย
ครับตอนนี้ก็ตอนนี้มีอย่างแรกเลยครับเร็วๆนี้ก็จะเป็นเพลงครับเป็นเธอ Only You ครับสามารถฟังสตรีมมิ่งแล้วก็มิวสิกวิดีโอสามารถรับชมได้ทาง Kickstar Entertainment ครับแล้วก็ต่อไปใกล้ๆอันนี้ครับก็เป็นงานวันเกิดผมครับเวียนมาจบครบรอบหนึ่งปีแล้วปีนี้ก็ยิ่งใหญ่เหมือนเดิมครับเจอกัน ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ พฤศจิกายนนี้ครับแล้วก็ที่สำคัญครับอีกหนึ่งอย่างก็เป็นซีรีส์ที่สามครับตอนนี้ก็เริ่มเวิร์กช็อปแล้วคิดว่าเร็วๆนี้น่าจะมีอะไรประกาศออกมาก็ฝากทุกคนด้วยครับ
ใกล้ถึงวันเกิดเธอแบบลุ้นเซอร์ไพรส์ไหมว่าแฟนคลับเขาจะทำอะไรให้เรา
จริงๆทุกปีมีเซอร์ไพรส์ครับปีนี้ก็ลุ้นเซอร์ไพรส์เหมือนกันว่าว่าจะมีอะไรเพราะว่าจริงๆเวลาประกาศธีมไปแล้วเนี่ยแฟนคลับก็จะเตรียมของขวัญที่เป็นธีมนั้นมาแล้วมันมันเติมเต็มงานผมอย่างสมบูรณ์แบบมากปีนี้ก็คาดหวังว่าจะมีสิ่งที่สวยงาม
อ่า เราเคยจับโป๊ะเซอร์ไพรส์ได้ไหมคะจากแฟนคลับ
จริงๆแฟนคลับโพสต์เลยนะครับหมายถึงว่าออกแบบปุ๊บคือหมายถึงว่าเวลาเขาจะส่งของขวัญมาก็จะส่งหลังบ้านทางแบบไลน์สแควร์อะไรบ้างเงี้ยผมเป็นแอดมินอยู่ด้วยผมก็จะเห็นว่าโอเคอ๋อเห็นแล้วเผลอวันนี้เผลอเห็นแบบเลื่อนๆเจอก็เผลอเห็นอะไรเงี้ยก็ไปแอบตรวจงานเองก็เจอเหมือนกัน
แล้วคนพิเศษล่ะคะ
คนพิเศษเหรอครับ
งานสำคัญแบบนี้
จริงๆเดี๋ยวคิดว่าพี่พีทน่าจะมาครับเพราะว่าถือว่าเป็นงานประจำปีหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งงานใหญ่หนึ่งครั้งก็น่าจะมาครับ
เออ
แล้วจะมีเซอร์ไพรส์อะไรไหม
เออของขวัญเราไปเปรยไหมว่าอยากได้อะไรเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ย
เราไม่อยากได้อะไรหรอกผมว่าเราอยู่มาแบบอยู่ด้วยกันมาเนี่ยผมว่าแค่อยู่ด้วยกันผมว่ามาในวันสำคัญมาอยู่ด้วยกันเนี่ยผมว่ามันมันโอเคแล้ว
แสดงว่าเขาหาให้เราเรารับหมด
แล้วเขามีถามถามเราไหมแบบว่าแบบ
ใช่
เอออยากได้อะไรนะอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ยอยากได้อะไร
ไม่เขาเป็นคนไม่ค่อยถามหมายถึงว่าเขาเขามีสิ่งที่เขาอยากซื้อในใจอยู่แล้วหมายถึงว่าแต่ละปีเขามีสิ่งที่เขาวางแผนไว้แล้วเขาจะซื้ออะไรแล้วเขาจะซื้อ
เราก็รอลุ้นเนาะ
ใช่แล้ว
งั้นฝากฝากฝากผลงานหน่อย
เออ
ครับผมนั่นแหละครับทุกคนก็ฝากทุกคนด้วยครับฝากติดตามแล้วกันผมทุกคนครับตอนนี้ก็ติดตามทุกช่องทางผมนะครับ F O R D F T N ครับติดตามได้ทุกแพลตฟอร์มเลยครับทุกคน
มาประเทศไทยต้องนึกถึงอะไรนะคะ
<laughs> Siam Center ครับ
เออ
<laughs> ครับผม ได้ครับ
นี่นะคะ
เดี๋ยวผมกลับไปผมกลับไป
ฝากกล้องนี้นะคะ ค่ะ ใช่ใช่ใช่
ขอมือถือกล้องนี้ต่อนะคะหนึ่งสองสาม